สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ ก็ว่างเว้นมีโอกาสมา พบปะเพื่อนๆครั้งนะครับผม อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าทั้งเมืองไทยและต่างประเทศนะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ระวังจะป่วยไม่สบายนะปวดข้อกระดูกเนาะ เพราะว่าร่างกายเรามันไม่เหมือนกัน ทานอาหารก็ ไม่เผ็ดมาก นี้ก็มีโอกาสจะพาไปชม วิถีชาวบ้านที่นี่ครับชาวบ้านที่นี่หลังจากเสร็จ สิ้นภารกิจทำไร่ทำนาและมีงานบุญต่างๆแล้วก็จะ ฉลองกัน แล้วก็จะเชิญผมไปด้วยเนาะ ว่าฉันถึงที่อะไรไม่ไปก็ไม่ได้ก็ต้องไปนะครับผมเพื่อ เป็นมวลชนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นการล้มหมูครับเพื่อประกอบอาหารของฉันโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม คิดถึงนะครับนี่เป็นอาคารที่ท่อน้ำเลี้ยงทุเรียนแตกนะครับน้ำจะไหลออกมา คือมันได้รับน้ำหรืออะไรมั่งไปแล้วมีอะไรไปกระทบ ท่อน้ำเลี้ยงที่อยู่ใต้ผิวจะทำให้บวมเป็นสีดำช้ำในน้ำไหลออก ให้เพื่อนๆสังเกตดูอันนี้ผมแกะดูนะ ก็จะ เอามีดฟานออกรอบๆนี้เพื่อจะทายาปฐมพยาบาลรักษาเขาเนาะ นี่จะมีน้ำช้ำเพื่อนๆดูนะ นี่เป็นฟองนะ น้ำมันแตกนะครับเนี่ยน้ำแตกแล้ว คือมันช้ำท่อน้ำเลี้ยงเขาที่เลี้ยงน้ำขึ้นมาในลำต้น มันอาจจะมีอะไรเข้าไป หรือได้รับเนี่ยมากไปฝนตกบ่อยมากนี่ผมจะดูฟานดูเนี่ย นี่นะครับเพื่อนจะเห็นรอยแผล ข้างในใต้กิ่ง นี่คือที่ที่มันฟานแตกมาผมไม่ นี่สังเกตดูนะ มันแก้ไขโดยใช้ เมทาเล็กซินทาแก้ไขนะครับ จะเปิดให้กว้างกว่านี้ก่อน เพื่อนๆดูนะมันเข้าไปลึกนี่เข้าไปในโพรงใต้ กิ่งที่นี่เลยผมอาจจะต้องเจาะ สูง ไม่รู้ว่าอะไรนะ หนอนหรืออะไร แมงเจาะทำให้มันเกิดแผลให้ดู แต่ดีนะครับเพราะทุเรียนมันเนี่ยมันจะรักษาตัวมันเองก่อนทีนี้เดี๋ยวเราจะช่วยรักษาเขา เนาะเดี๋ยวเปิดขึ้น แผลนี้นี่กินลึกอยู่นะครับเพื่อนๆมัน ไม่ธรรมดานะนึกว่าแผลทอดเลี้ยงเพียงแต่ จริงนี่มันขึ้นมาจากตรงนี้ เริ่มมาจากกิ่งเนี่ยมันอาจจะฉีกแล้วก็ นี่เราต้องขูดนะ เอาดำๆนี่ออกหน่อย และทาเมทาเล็กซินหรือปูนแดงก็ได้นะ จริงๆก็อยากให้ทาเมทาเล็กซินนะหวังว่าต้นจะไม่เป็นไร ถ้ามันสังเกตครับมันชอบเกิดตามกิ่งเนี่ยเวลามันจะฉีกมีร่องรอยแบบนี้ นะกิ่งแท้ก็จะมีตา นี่มาช่วยเหลือไม่ให้กิ่งหักแต่นี้ลักษณะกิ่งเทียมนะ ถ้าเอาออกน่าจะออกแต่ผมไม่ออก กิ่งแท้ก็จะมีนูนๆมารองรับอย่างนี้นะครับ เหมือนอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราจะรักษาตอนนี้ นี่ตายไปเลยในทาเล็กซิน หมั่นดูนะครับมาหมั่นดูว่ามันเปียกแห้งเดี๋ยวสักพักมันก็จะ ทุเรียนก็จะขับน้ำออกมา ให้รักษาตัวเองเหมือนกันเนาะ ก็ได้แบบนี้ครับทาไปเลยเพื่อนให้น้ำมันแฉะ แล้วมันจะแห้งเนาะ2 วัน 3 วันมาทาซ้ำนะครับจนกว่าผิวเขาจะ ปิดเองนะครับผมดูต้นที่ เราเปิดแผลรักษาไหมครับ ใบก็เขียวใหญ่ดีครับเป็นเพสลัดดี แล้วก็เป็นแขนง ก็เป็นแผลที่ ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเพื่อ เนาะเดี๋ยวเราก็จะยาทายเข้าไปนี้เพื่อป้องกัน เชื้อ แต่เขาก็ยัง ออกใบ มีการแหนงอยู่นะครับ มีปัญหาอะไร รักษาได้เนาะโรคทุเรียน โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม